ยังคงติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำกันต่อเนี่ยนะคะอย่างในพื้นที่โคราชเองหลายพื้นที่ยังคงน่าห่วงเนี่ยนะคะโดยเฉพาะที่อำเภอโนนสูงค่ะบรรยากาศล่าสุดนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะไปติดตามจากคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์มีรายงานสดจากอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะคุณธีรวัฒน์คุณชุติมาคะตอนนี้ค่ะหลายหน่วยงานนะคะก็ได้เร่งเข้ามาให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่เจอปัญหาน้ำท่วมค่ะโดยเฉพาะที่ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงท่วมหนักหกหมู่บ้านค่ะ ทางองค์การบริหารจังหวัดนครราชสีมาได้มาตั้งเต็นท์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะตั้งอยู่บริเวณเขตเทศบาลโนนสูงนอกจากนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ทหารมาเปิดครัวปรุงอาหารสดๆใหม่ๆให้กับผู้ประสบภัยค่ะวันนี้ค่ะหลายหน่วยงานนะคะทั้งหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นปภ.กู้ภัยอบต.เมืองปราสาทนะคะก็ช่วยกันนำอาหารกล่องน้ำดื่มอาหารแห้งเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ค่ะที่ยังมีน้ำท่วมสูงโดยใช้รถยกสูงเท่านั้นที่เข้าพื้นที่ได้ชาวบ้านก็ต้องลุยน้ำออกมารับอาหารกันค่ะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยยังเฝ้าบ้านกันอยู่นะคะวันนี้ค่ะระดับน้ำก็เริ่มจะลดลงบ้างแล้วค่ะแต่ว่าก็ถือว่ายังสูงค่ะบางจุดยังลึกเกือบสองเมตรในพื้นที่ตำบลเมืองปราสาทอย่างที่บอกไปมีหกหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบหนักนะคะล่าสุดพบว่าสันคอสะพานตรงทางโค้งบริเวณบ้านหนองอ้อหมู่ที่สามถูกน้ำเซาะขาดแล้วรถไม่สามารถผ่านได้ค่ะ ด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายอาทิรัตน์รัตนเศรษฐ์ที่วันนี้ก็ลงพื้นที่มาแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่มรวมทั้งนำเรือมาช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเมืองปราสาทบอกว่าจะเร่งสำรวจเส้นทางคมนาคมที่เสียหายจากน้ำท่วมครั้งนี้ในอำเภอโนนสูงรวมทั้งพื้นที่ต่างๆใกล้เคียงนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหรือว่าเส้นทางรถไฟนะคะที่ล่าสุดมีน้ำท่วมสันรางรถไฟบริเวณสถานีโนนสูงถึงบ้านดงพลองค่ะสำหรับเส้นทางถนนที่ชำรุดนะคะเบื้องต้นจะมีการนำแบรีเออร์มาซ่อมแซมเพื่อให้ใช้งานได้ชั่วคราวค่ะ
เราเตรียมการไว้อยู่แล้วครับได้มีการทั้งประสานทั้งทางหลวง
ส่วนความคืบหน้าการเร่งซ่อมแซมคันดินพนังกั้นน้ำอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างที่ทรุดพังเสียหายโครงการชลประทานจังหวัดนครราชสีมาได้นำเครื่องจักรหนักทั้งรถบรรทุกรถแบ็คโฮรถเครนขนาดใหญ่เข้าพื้นที่สันอ่างนะคะเพื่อเร่งซ่อมแซมค่ะโดยมีการนำก้อนหินขนาดใหญ่ใส่ตะแกรงลวดหรือว่าที่เราเรียกว่ากันเกรเบียนนะคะไปอุดชั้นฐานรากแล้วก็เสริมคันดินให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมก็เร่งกันทำงานกันตลอดทั้งวันทั้งคืนค่ะเพื่อให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวันเมื่อปิดช่องโหว่คันดินแล้วก็จะใช้วิธีเปิดใช้งานประตูระบายน้ำคอนกรีตสี่บานที่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะคะให้ระบายน้ำผ่านช่องทางนี้ไปก่อน ล่าสุดค่ะปริมาณน้ำยังลดลงอย่างน่าตกใจค่ะเหลือน้ำในอ่างตอนนี้เพียง หกจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นคิดเป็นแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรสูงสุดนะคะอ่างนี้เคยขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะหรือว่าถ้าสูงสุดจริงๆเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะทำให้พอน้ำเหลือน้อยขนาดนี้ชาวบ้านก็หวั่นเกรงค่ะว่าจะไม่เหลือน้ำไว้ใช้ประโยชน์ทั้งอุปโภคและบริโภคในช่วงหน้าแล้งและทำการเกษตรค่ะ ค่ะคุณธีรวัฒน์คุณชุติมาคะบรรยากาศด้านหลังดิฉันนี่ก็คือทางเข้าหมู่บ้านที่น้ำยังท่วมสูงนะคะอย่างที่เห็นค่ะชาวบ้านต้องลุยน้ำออกมาค่ะที่ออกมารับอาหารบ้างอะไรบ้างนี่ค่ะนี่เป็นส่วนหนึ่งของชาวบ้านหมู่สามบ้านหนองอ้อใช่ไหมคะพี่ๆวันนี้เป็นยังไงบ้างคะสภาพน้ำในบ้านค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็ อ่วมเหมือนกันค่ะ
ค่ะลึกขนาดไหนคะที่บ้าน
อ๋อ ข้างในบ้านก็ประมาณนี้ค่ะ เอวค่ะ
ค่ะตอนนี้วันนี้อ๋อเตรียมอุปกรณ์มารับของใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะขนาดนี้ข้างในนี่เอาไปเผื่อกี่บ้านคะ
อันนี้ประมาณห้าหกหลังอะค่ะ ข้างในที่ออกมาไม่ได้อะค่ะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะวันนี้
ก็มีของแห้งอะค่ะ น้ำปลา มี แล้วก็ข้าวปลากระป๋องอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นข้าวกล่องเข้าไปข้างใน
ค่ะ ตอนนี้อาหารเนี่ยก็ค่อนข้างจะเพียงพอมีอย่างอื่นที่เรายังรู้สึกว่าจำเป็นที่ต้องใช้อยู่ไหมคะตอนนี้
อ๋อ ก็เป็นยากันยาแก้คันนะคะ
ค่ะ
ค่ะอ่ายาน้ำกัดเท้า
อ่าตอนนี้ก็เริ่มจะน้ำกัดเท้ากันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ข้างในนี่คือยังไม่มีใครได้ยาเลยใช่ไหมคะ
ยังนะเนาะ
เขามาแจกก็ไม่พอดอก
อ๋อ มันไม่พอ อ่า ใช่ใช่เขามาแจกแต่มันไม่ทั่วถึง
ในไม่ได้
ค่ะค่ะ
ค่ะด้านในก็ยังไม่ได้
ค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นความต้องการนะคะตอนนี้เขาบอกว่าอาหารเนี่ยเริ่มจะพอเพียงแล้วที่สำคัญคือยาสามัญประจำบ้านโดยเฉพาะน้ำกัดเท้าแล้วก็ที่สอบถามก็ยังมีทั้งยาแก้ปวดยาแก้คันยาอื่นๆค่ะยังต้องการกันอยู่ค่ะยังไงก็ตามนะคาดว่าน้ำจะยังทรงตัวแล้วก็อาจจะประสบปัญหาเรื่องน้ำกัดเท้ามากขึ้นยังไงก็ต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆนำยาเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ค่ะคุณธีรวัฒน์คุณชุติมาค่ะ